ไปไป ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่าดิ้นนะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
มาเร็ว
นี่มันกล้าทำร้ายผู้หญิงกลางตลาดเลยเหรอวะ
ไอ้กดเดี๋ยว ดูนั่น มีคนมาช่วยแล้ว
ไม่ ไม่
เฮ้ย เฮ้ย พระเอกว่ามึงอะฮะ เฮ้ย เก่งนักเหรอวะ ตายแล้วมึงเฮ้ย
ไอ้นั่น ไอ้นั่นคือคนที่ใช้อาคมทำร้ายข้าคราวก่อน
โอ้ ไอ้เร็ว โอ้
ขอบคุณนะคะ คุณ
วันชาติครับ
ฉันสาริกานะคะ นี่น้องสาวฉันค่ะสีภัย ขอบคุณคุณมากๆนะคะที่มาช่วย
ขอบคุณนะคะ
แล้วนี่คุณทั้งสองมาทำอะไรกันที่นี่ครับ ผมไม่เคยเห็นหน้าเลย
เอ่อฉันสองคน มาหางานทำค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ผมอาจจะช่วยคุณได้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับสาริกา
ไป จบเรื่องแล้วเราไปหาที่พักกันดีกว่า
ไป
กลิ่นนี้ข้าจำได้
กินอะไรวะ
นี่เองไม่ได้กินเหรอ
อืม แล้วมันกินอะไรล่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ